ต่อไปเราจะมาดูในหัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือรายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบแต่ละเดือน Export เป็น Excel ค่ะ โดยเข้าไปที่ Business Intelligence Double Click ค่ะ แล้วก็คลิกยอดระบบยอดขาย Double Click วิเคราะห์ขายค่ะ เปลี่ยนวันที่และเดือนค่ะ ก็คือ 01 01 2552 31 12 2552 ค่ะ กดโอเคค่ะ ระบบกำลังทำการดึงข้อมูลให้อยู่นะคะ จากนั้นเรามาดูตรงข้างล่างหน้าจอค่ะ จะเห็นไอ้รูปเขียวๆส้มๆกลมๆ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ มันจะขึ้นมาเป็นระบบ หน้าจอวิเคราะห์การขายแล้ว โดยเราจะไม่เอาวันที่นะคะ เราลากออก ชื่อย่อลูกค้า แล้วก็มูลค่าเราก็ไม่เอานะคะ จากนั้นเราไปคลิกที่ Customization ค่ะ เลือก เดือนตัวเลขวงเล็บวันที่เอกสารค่ะ จากนั้นเรามาดูข้างล่างนะคะ ให้เลือกคอลัมน์ Area กด Add to ค่ะ แล้วระบบก็จะทำการคีย์ข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราไปที่ Main Menu ค่ะ เลือก Grid ค่ะ Export Document ค่ะ เลือก Excel Document ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ ระบบจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กด Yes ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นระบบอย่างนี้นะคะใน Excel จากนั้นเรากด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ